สวัสดีค่ะ ไม่นึกว่าจะมี EP 2สำหรับน้องเม่นเนาะ ไปพ้ออยู่หลังสวนรอบก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปเก่านะคะ ที่เจอน้องเม่นเมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะ แฟนเอาอาหารของหมาที่บ้าน เอาไปวางไว้ข้างนอกแล้ว แล้วเม่นตัวนี้ก็มากินเนาะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกเม่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอาทิตย์ก่อนก็พอเขากินอิ่มเสร็จก็เลยแฟนก็จับเอาไปปล่อยคืนที่หลังสวนเรียบร้อยเนาะ แล้วพอโพสต์ Facebook ไปนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็บอก เอ้ย มีเม่นไว้ในการ์เด้นในสวนนี่ดี เพราะว่าปกติเม่นเขาจะกินทากเนาะ ซึ่งเป็นศัตรูของพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วปรากฏว่าหลังจากที่เอาไปปล่อยคืนสวนอาทิตย์ก่อนนะคะ จำไม่ได้ว่ากี่วัน มาวันนี้แฟนก็ไปเจอที่หลังสวนอีกเหมือนเดิม แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะคะ พอดีว่าแฟนเอาอาหารของลิลลี่นะคะ ไปวางไว้ที่ท้ายสวนเหมือนเดิม แล้วเช้านี้ไปดูปรากฏว่าเจอเม่นตัวนี้นะคะ เขานอนขดอยู่ข้างๆอาหารน้องหมาที่เอาไปวางไว้ให้ที่ท้ายสวนนะคะ ตอนแรกก็ตกใจนะคะว่า เอ้ย ตายหรือยังวะ อะไรอย่างงี้ <laughs> เพราะว่าบ่ขยับบ่อิหยังเลยเนาะ นอนคุดคู้อยู่แหม ทีนี้แฟนก็เลยโทรหาเจ้าหน้าที่ Rescue นะคะ ที่เขามีหน้าที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับสัตว์พวกนี้นะคะ ก็เล่าให้เขาฟังว่าเจอเม่นที่ท้ายสวนนะ ลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ นอนขดอยู่ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ถามนะว่า เออ เป็นลักษณะยังไง แฟนก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าตายหรือยัง <laughs> เพราะว่านิ่งมากนะคะ ซึ่งปกตินี่เม่นในอังกฤษนี่ไม่แน่ใจว่าที่ไทยเป็นเหมือนกันไหม เขาจะมีฤดูจำศีลช่วงหน้าหนาวนะคะ เขาจะจำศีลอยู่ประมาณเกือบ 3 เดือนได้แหละนะคะ เท่าที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาใน Facebook รอบก่อนเนาะ แล้วปกติคือเม่นเขาจะออกหากินตอนกลางคืน เขาจะหากินทากกินอะไรที่เป็นศัตรูพืชผักสวนครัวเราเนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นการดีสำหรับสวนเรานะคะ แล้วก็ตอนนี้เห็นเพื่อนๆบอกว่าเม่นนี่มีปริมาณที่ลดลงจำนวนเขาน้อยลง ก็จะเป็นเหมือนเป็นสัตว์อนุรักษ์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ในอังกฤษเนาะ แล้วปรากฏว่าแฟนก็เลยโทรหาเจ้าหน้าที่นี่แหละ เดี๋ยวมาเล่ากันต่ออาจจะวกไปวนมานิดนึงนะคะ ก็เลยตกลงว่าโอเค เดี๋ยวเราจะเอาเม่นตัวนี้นี่ไปให้เจ้าหน้าที่ที่เขามีหน้าที่ดูแลตรงนี้โดยตรงเนาะเพราะว่าสอบถามกันแล้วก็คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ถ้าเม่นที่ยังไม่ตายเนี่ยถ้าเขานอนคุดคู้ตัวกลมอยู่แบบนี้คือเขาน่าจะยังไม่ตาย เพราะว่าถ้าเขาตายเนี่ยแขนขามันสิยืดออกเนาะค่ะก็เลยเอาโอเคยังไม่ตาย เดี๋ยวเราเอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาดีกว่า เขาจะได้ดูแลเพราะเราก็ดูแลไม่เป็นแล้วที่สำคัญคือเม่นนี่คือเขาจะมีหมัดมีอะไรในขนในตัวเขานี่มีเยอะมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เห็นชัดกันไหมตัวแบบว่าดำๆเล็กๆนะคะ ที่อยู่ข้างๆรอบๆเนาะในคลิปอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแมลงดำๆที่อยู่รอบๆอันนั้นคือหมัดทั้งนั้นเลยนะคะ โดดเด้งแบบว่า ดีดกันหนีแบบว่าพอห่อพออะไรเสร็จเรียบร้อยคือ ก็ต้องทำความสะอาดบ้านดูดฝุ่นแล้วก็เสื้อผ้าอะไรอยู่ใกล้ๆก็ต้องซักให้หมดนะคะ เพราะว่าในบ้านมีสัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็คือเดี๋ยวมันจะมากัดเรานี่คือหมัดตัวเล็กๆอย่างนี้กัดเจ็บมากนะคะ เคยโดนมาแล้ว ก็เลยสรุปว่าโอเค เดี๋ยวเราเอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลเม่นตัวนี้ดีกว่านะคะ ตอนแรกก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยเราจะพากแม่พากลูกเขาไหมเผื่อเขามีพ่อแม่ที่อยู่แบบในสวนนะคะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าปกติเม่นถึงเขาจะมีพ่อมีแม่อยู่ในสวนนั้น แต่ว่าเขาจะแยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่เขาว่างั้นนะคะ ก็เลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอแล้วก็เอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลดีกว่า แฟนบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตัวเดิมกับที่เราเจออาทิตย์ก่อนไหมอะไรอย่างนี้ เพราะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าเป็นตัวเล็กๆนี่เขาอาจจะแบบหาที่อยู่ที่กินไม่เป็นแล้วก็อาจจะตายไปแล้วหรือเปล่าว่างั้นแฟนได้ยินก็ <laughs> นอยนะทีนี้มีอาการซึมเศร้าเล็กน้อย <laughs> บอกรู้สึกผิดจังเลยที่ปล่อยเขาไปอาทิตย์ก่อนนู่นนี่นั่นเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าคือแฟนก็บอกว่าในสวนเรามีเม่นมานานแล้วนะคะเขาก็เห็นเรื่อยๆแต่ว่าไอ้เรายังไม่เคยเห็นหรอก ก็เพิ่งจะเห็นปีนี้นะคะที่เห็นในรอบอาทิตย์ก่อนก็เจอครั้งหนึ่งมาวันนี้ก็เจออีกก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะเขาถึงได้แบบว่าออกมาให้เราเจอได้บ่อยขนาดนี้ ก็เลยเอาโอเคเหมือนผิดธรรมชาติเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนบอกปกติเขาจะออกมาหากินเฉพาะตอนกลางคืนเนาะแต่อันนี้คือเราเจอตอนกลางวัน แต่ว่าวันนี้ที่เจอก็คือเขาก็นอนขดอยู่ใต้สระน้ำพลาสติกหลังบ้านนะคะ เป็นสระน้ำที่ยังไม่ได้ขุดฝังสักทีเนาะแล้วเขาก็ไปแอบนอนอยู่ข้างกับจานอาหารที่แฟนเอาไปวางไว้ให้นะคะ ก็เลยโอเค เดี๋ยวไปให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลดีกว่า คุยไปเมาท์ไปอันนี้คือเป็นบรรยากาศระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ ที่เขาจะรับดูแลเม่นตัวนี้ต่อเนาะ ก็จะวนเวียนอยู่แถวๆ <laughs> แถวๆละแวกบ้านนี่แหละนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่เขตในเมืองที่อยู่นะคะ ก็จะไม่ไกลจากบ้านมากก็เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปถึงแล้วเราต้องรีบตีรถกลับ เพราะว่าเดี๋ยวแฟนจะต้องไปทำงานเนาะ แล้วส่วนตัวเองก็คือต้องกลับไปส่งของให้กับลูกค้าที่ไปรษณีย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศระหว่างทางไปก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นบนเกาะเชียเนตนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเกาะเชียเนตที่ประเทศอังกฤษ ก็จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ ห่างจากลอนดอนประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น ก็จะเป็นแบบว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ใน town หรือว่าในละแวกที่เป็นย่านชุมชนอันนี้จะเป็นในย่านที่อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนะคะ บ้านเรือนก็เลยค่อนข้างที่จะหนาแน่นนิดนึง แต่ถ้าละแวกรอบนอกก็คือจะเป็นบรรยากาศแบบว่า countryside นะคะ จะเป็นฟาร์มซะส่วนใหญ่ มาถึงแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านของเจ้าหน้าที่เขานะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น น่าดูลักษณะไม่น่าจะเป็นออฟฟิศนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะ ก็เลยมาถึงแล้วก็โทรแจ้งเขาเฉยๆ แล้วก็เอาเม่นนะคะ แล้วก็มีซองบริจาคที่แฟนตั้งใจจะบริจาคให้กับหน่วยงานที่เขาดูแลสัตว์พวกนี้ด้วยนิดหน่อยนะคะ ก็เลยวางไว้หน้าประตูนะคะ เพราะว่าไม่เข้าไปไม่ได้เนาะ เป็นช่วงโควิดต้องเว้นระยะห่างต้องอะไรตามที่กฎหมายกำหนดนิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัยทั้งของเขาแล้วก็ของเราเนาะ ก็เลยโอเค นุชกับลิลลี่นะคะ ก็เลยรออยู่ในรถไม่ได้ออกไปด้วยนะคะ พอออกไปก็คือก็แค่เอาของเอาไปวางไว้ให้เขาที่หน้าบ้านเฉยๆนะคะ ก็โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลต่อ เดี๋ยวที่เหลือเขาคงจัดการแล้วก็ดูแลเองนะคะ ทีนี้ต้องรีบตีรถกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนุชต้องไปส่งของไปรษณีย์นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดูวิวทิวทัศน์ดูบรรยากาศย่านชานเมืองเนาะซะส่วนใหญ่ เพราะสรุปน้องเม่นก็คือไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดิมหรือเปล่า แต่ว่าตัวที่เจอวันนี้ก็คือเอาให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลดีกว่านะคะ บรรยากาศวันนี้คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อันนี้คือช่วง autumn เข้า winter นี่ก็บรรยากาศที่อังกฤษก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อึมครึม คนก็ยิ่งแบบว่าถ้าใครที่แบบ homesick คิดถึงบ้านนี่ก็ยิ่งจะอึมครึมไปกันใหญ่นะคะ ก็จะบรรยากาศหงอยเหงา คนก็จะแบบว่าอารมณ์ก็จะยิ่งหงอยเหงาเข้าไปนะคะ ช่วงปลายปีนี้ก็จะเป็นโรคซึมเศร้ากันค่อนข้างเยอะเนาะ ยิ่งมาเจอโควิดล็อกดาวน์ด้วยก็ยิ่งแบบว่านะบรรยากาศน่าเบื่อเข้าไปใหญ่ อันนี้เป็นไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์ใกล้บ้าน แต่ว่าจะเป็นแบ่งโซนกันกับร้านขายยานะคะ ร้านขายยาอยู่อีกซีกหนึ่ง แล้วก็ไปรษณีย์ก็อยู่ด้วยกันในห้องเดียวกันนะคะ อันนี้เป็น park เล็กๆสวนสาธารณะนะคะเล็กๆ โอเค วันนี้ก็คือจัดการเรียบร้อยแล้วทั้งเอาน้องเม่นไปฝากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลเนาะไม่ใช่ไปฝากแหละเอาให้เขาเลยแหละ <laughs> ให้เขาช่วยดูแลนะคะ แล้วก็นุชก็จัดการส่งของให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคงต้องรีบกลับบ้านเพราะแฟนต้องเตรียมตัวไปทำงานนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ไม่แน่ใจว่าจะมี EP 3 อีกหรือเปล่าสำหรับน้องเม่นนะคะ ถ้าเจอตัวใหม่ก็อาจจะมี EP 3 นะคะ เดี๋ยวถ้าไงฝากติดตามถ้าใครอยากจะเห็นตอนที่น้องเม่นมากินอาหารของรอบก่อนก็สามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปเดิมได้นะคะ นุชลงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าไงใครชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ